ามาเบิ่งดแบไทยเนาะเบิ่งนแไทยออกแบบเบียกแ่าเบียกมัน,นอดใจแล้วธรรมศาสตร์งามดีมันจีมีน้ำตกตาดเนี่ยเป็นน้ำห้อง น้ำจะไหลโบแห้งไหลเขมันจะไหลตลอดปีเลยลงไปนัะนมันจะมีถำ้ำคนแถวนี้เขาเอิ่อนว่าทำผาเดี๋ยวอยากไปเมืองลพบไทย ธรรมศาสตรอากาศเย็นดีแถวเนี้ย กลมเนาะบินก็บแจกล่มไว้หนึ่งไทยด้วยความระมัดระวังเพราะว่ามันแค่นี้มันใกล้ใกล้แหรงน้ำมัใกล้ห่วยบินจะสุ่มตลอด ขนาดคนโ,โตกมานี่หลม์มือนะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกยินมีงเกียบทำี่ท่ามากขั้นเดียวนี่บวกกล้าลงเลยแหละ ท่านน่ะซอฟเฟอร์ใหม่เลยสั่งติ๊กขึ้นไทยคันสีแดงรับตัว ส่วนนี้ก็เนื้อทีประมาณโตทีหับไทยนี่เนาะก็คือเนื้อทีประมาณหนึ่งร้อยลายสองคันไถก็ต้องไทให้แล้วก่อนฝนตกเพราะว่ามีข่าวาว่าฝนที่ตกต้องได้เร่งงาน สัางติ๊กสัางติ๊กเขียนขับรถขับกับบถึกทางไทยบุตอมือใหม่มือใหม่ นนนเนาะในสะพาอแปลงนี้อยู่หนึ่งลอยไรนะทายไปแล้วดิประมาณสามสามสิบไรเลยทดยแล้วบรรยากาศก,การาเป็นห่วงอยู่คือฝน,นตกถ้าฝนตกในรถไทยนี่ถือว่าอาอกคิดแยก,กได้เลยแหละ <c oughs> สังติ๊กไทยโปรเป็น ยบรรยากาศดีขนาะดลมเย็นคือตอนนี้กับเพื่อนกามาบ,บีเอาแล้วเนาะ เป็นเา 1, อาพันอ้อยมาลงแล้วเรวาวต้องได้เหล็งไทยมันสำเร็จก็จะได้ปลูกอ,อ,อ้อยนี่คือคนสอนได้คนนี้อาจารย์ใหญ่นี่ครับซิทเป็นสองคนมาเรียนนำเ่อเรียนไทยวา่าในวงการรถไทยนี่ยังขาดซูเฟอร์ดีๆร้าย รถมีต้องการซูเปอร์ไลน์แถวเขตเนี่ยต้องการซูเปอร์ที่ดีโมเป็นปนใดนะโมติกำลังเฮียนเด้เป็นยังบอ่อใดเก่งปนใดตอนแรกเฮียนใหม่ คันสีฟ้านั่นเป็นรถยูโรเอโทีหนึ่งลอยแหงคันที่สาง,<อ>งติ๊กรับนี่เป็นรถกูตาเอ็มเก้าพัน,น,นขนาดเก้าสิบแหงมากแต่จริงมันไว่าก็นีนะไทยนะนยแ,แต่ว่าเมันยังไทยรบรเเ็นบรรยากาศโดยร่วมก็ถือว่า อากาศดีนี่เบิ้งลงผัดยินเลยว่ต้องเปิดพัดลมเลยอยู่แถวนี้ทั้งนี่ก็จะเป็นสวนยางเลยกันลงไปหันจะเป็นห่วยเป็นห้องลกันมันจะมีถำ้ถำถ้ำยังไงกถ้ำพระเขาเอินถำ้ำพระกต่ั้งท่านลอง,ลง,งลงไปเบิ่งจะวสิลงไปเบิ่งจะได้ระอาดเงียบอากาศดีปกติกับบริสุทธิ์ออกมาหรอก ก่อนอยู่แต่ห้านตอนนี้ก็เมันสร้างให้ปิดห้านแล้วเพราะว่ามีเรื่องโควิดนี่แหละก็เลยนนได้ออกมานวนี้ได้สัมผัสสวิตแบบน,นี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเบาสมองรเหยืยเมือม่อยเห่อยอ,อ,อ่าห่างไา้แต่ว่าสมองอมันจะลงไอ้เก่าก็มีแต่แลนมาส่งน้ำมันหละกักลับเมือ่อ ืรอนี้ได้เบิ่งเขาอยู่ได้อยู่เบิ่งเขาไทยมาเนี่ยแต่ทาเร่งงานทแท้ๆนี่กลังขึ้นกันได่ไทย